รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้เป็นรายการที่รวบรวมหวยเด็ดหวยดังจากสถานที่ต่างๆ เพื่อช่วยให้ท่านนั้นใช้เป็นแนวทางในการเล่น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ และห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
Okay. Yeah.
สวัสดีครับ ขอแนะนำตัวหน่อยนะครับ กลัวทุกท่านจะจำไม่ได้ครับ ผมมิสเตอร์ PK นะครับ กับรายการวิเคราะห์หวยเด็ดหวยดังนะครับ ทุกๆวันพุธนะครับ ผมก็จะมีวิเคราะห์หวยเด็ดนะครับ มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ และวันนี้นะครับเป็นวันที่ 27 แล้วนะครับ 27 เมษายน 2564 แล้วนะครับ ก็ใกล้จะถึงวันหวยออกนะครับ นั่นก็คือวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นั่นเองนะครับ ก็ ทุกคลิปนะครับ ผมก็จะบอกทุกท่านอยู่เป็นประจำว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมี หวยเด็ดมาฝากทุกท่านนะครับ ส่วนเลขจะเป็นตัวไหนนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอพร้อมกันเลยครับ ไปเลยครับ let's go
เทให้คักปานใด มอบให้เบิดใจยังบ่เห็นค่า ตอบแทนด้วยคราบน้ำตา เจ้าลืมบ่ว่าเฮาเคยบอกฮักกัน คันเจ้าไปพ้อคนใหม่ อยากบอกเลิกอ้ายจบความสัมพันธ์ ลองเบิ่งเดี๋ยวก็ฮู้กัน ว่าเป็นจังใด บอกเลิกกูแม้กูสิไปเผาเฮือนมึงให้เบิ่งเศร้าฮักกูมือใดกูสิไปเถิง เฮือนมึงต้องลุกเป็นไฟ บอกเลิกเบิ่งดูถ้ามึงมั่นใจว่าดับไฟได้บอกเลิกมือนี้เตรียมตัวดับไฟ ถ้าบ่มั่นใจก็อยู่ซื่อๆอย่าเอ่ยคำลา ความหักที่มอบให้ไป บ่ต้องหัวใจเจ้าแน่บ่ลา สอแววมาทางสายตา ว่าอยากจบหักอาย เจ้าอยากลืมเบิดทุกสิ่ง แต่ว่าความจริงอายรับบ่ได้ สิมาเหยียบย้ำย่ำหัวใจ เดี๋ยวได้ฮู้กัน เด้อ บอกเลิกกูแม่กูสิไปเผาเฮือนมึงให้เบิ่งเศร้าหักกูมือใดกูสิไปเถิง เฮือนมึงต้องลุกเป็นไฟบอกเลิกเบิ่งดูถ้ามึงมั่นใจว่าดับไฟได้บอกเลิกมือนี้เตรียมตัวดับไฟ ถ้าบ่มั่นใจก็อยู่ซื่อๆอย่าเอ่ยคำลา ถ้าคิดว่าโตมึงแน่ก็ลองบอกเลิกกูติล่ะ แล้วมึงสิได้หูว่ากำลังเล่นกับไผอยู่สิเผาให้เบิดเฮือนซาล้านแป้นมึงก็ฮู้ถ้าเลิกกับกู ก็เตรียมตัวดับไฟ โอ้ บอกเลิกกูแม่กูสิไปเผาเฮือนมึงให้เบิ่งเศร้าหักกูมือใดกูสิไปเถิง เฮือนมึงต้องลุกเป็นไฟบอกเลิกเบิ่งดูถ้ามึงมั่นใจว่าดับไฟได้บอกเลิกมือนี้เตรียมตัวดับไฟ ถ้าบ่มั่นใจก็อยู่ซื่อๆอย่าเฝ้าไอ้คำลา
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรนทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.